สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับกับผม watraachsiih ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ สี่ศูนย์แปด นะครับ สี่ร้อยแปด แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้หน่อยละกันครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ไปดูกันนะครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้ ราคาก็ว่ากันด้วยราคาแบ่งปันนะพี่นะดูให้ชอบ ชมค่อยให้ถูกใจก่อนแล้วกันนะครับค่อยทำไถ่ราคามานะครับ อ่ะวันนี้มีพระมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ เริ่มกันกับเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับนะครับ นี่ฮะ ต่อโค้ดชอชิงนะพี่นะนี่นะครับ ผมดูน่าจะเป็นเนื้อแร่นะพี่นะนะครับ นี่ฮะ ต่อโค้ดชอชิงนะครับด้านหลังสามตัว ด้านหน้าสี่ตัวนะครับตรงนี้นะครับ โค้ดนี่เป็นการตอกนะพี่นะ นะดูพิมพ์โซก่อนเพราะว่าการตอกแล้วมันมีการลานนะพี่นะ นะครับ นี่ฮะตอกแล้วมันลานออกมานะครับ ก็คือตอกหลังจากหล่อแล้วนั่นเองนะครับนี่นะ พอตอกปึ๊กเข้าไปเนี่ยโลหะมันจะลานออกมานะครับนี่ พยายามสังเกตดูอย่างนี้นะพี่นะบางที ถ้าหล่อ ถ้าตัวหนังสือหล่อมาในตัวในองค์พระเนี่ยไม่น่าจะมีรอยแตกนะพี่นะ เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเกิดจาก การตอกตัวหนังสือนี่แหละนะครับ นะครับ ตอกชอชิงนี่ไม่แน่ใจนะน่าจะย่อมาจากเฉลิมพลอะไรเนี่ยนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นอะไรเฉลิมพลอะไรเนี่ย น่าจะเป็น ท่าน น่าจะชื่อชื่อบุคคลนะครับท่านน่าจะเป็นคนส่งสร้างหรือเปล่านะครับนะครับ เรียกว่า เป็นเป็น เอ่อคนรุ่นแบบรุ่นคนสร้างนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ขออภัยนะบางทีไม่ค่อย แม่นเรื่องข้อมูลนะพี่นะนะครับนี่ ดูใกล้นะพี่นะ หลวงปู่ทวดหลังตะลีดนะครับ ตอกชอฉิงนะครับ นี่ฮะผมดูน่าจะเป็นเนื้อแร่นะพี่นะนี่ นี่ฮะดูฮะ ออกตะกั่วออกแร่นะน่าจะเรียกว่าเนื้อแร่ถ้ามากกว่านะนะครับนี่ ดูว่าเป็นใยเป็นใยเป็นเม็ดนะครับ นะครับจะออกตะกั่วไม่น่าออกตะกั่วนะฮะน่าจะเรียกว่าเนื้อแร่นะครับนะครับนี่ นี่ฮะเพราะว่ามีมวลสารผสมอะไรนะครับ น่าจะเรียกว่าเนื้อแร่นะครับ นี่ฮะด้านหลังนะครับ นะครับนี่ฮะ ตอกนะครับชอชิงตอกนะครับนี่ นี่ฮะนะครับ ก็มีช่ออยู่ตรงนี้นะพี่นี่รอยเดือยช่อนะพี่นะนี่ นี่ฮะตรงรอยเดือยช่อเวลาหล่อจะมีอากาศออกมานะครับนี่ลองสังเกตดูนะครับ บางองค์จะมีบ้างนะครับเนี่ย ในบรรดาพระหล่อแทบทุกองค์นะครับบางทีอากาศมันจะสวนทางออกมานะ นี่ฮะ นะครับ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับเนื้อแร่นะครับ น่าจะประมาณปีศูนย์ห้าแหละนะครับรุ่นนี้นะครับ จะเรียกว่ารุ่นเฉลิมพลอะไรเนี่ยนะฮะมันย่อมาจากเฉลิมพลนะครับ เฉลิมพลเนี่ย น่าจะเป็นศักดิ์เอ่อผู้มีอะไร เขาเรียกว่าเชื้อ เชื้อเจ้าเชื้ออะไรหรือเปล่านะครับที่ว่าสร้างนะครับเป็นคนสร้างนะครับนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ องค์ต่อไปครับเป็น พระชัยนะครับหลวงพ่อสุดนะครับ วัดดอนหวายอะไรสักอย่างนี่นะน่าจะดอนหวายนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับหลวงพ่อสุดวัดดอนหวายนะครับเกจิทางใต้นะครับพี่นะนะครับองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ เนื้อจะออกย่นย่นเนื้อ นี่ฮะดูฮะนะพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะดูเก๋ากึกเลยนะครับนี่ นี่ฮะผิวหิ่งๆนะพี่นะ นะครับพระชัยหลวงพ่อสุดวัดดอนหวายนะครับนะครับ ก็จะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะผมลองสังเกตมันจะมีพิมพ์เล็กมันจะดูจิ๋วๆลู่ๆเล็กๆกว่านี้หน่อยนึงนะครับนะครับตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูฮะโลหะนะครับดูฮะย่นๆเลยนะครับ นี่พระมีตะเข็บหน้าหลังนะพี่นะนี่รอยประกบพิมพ์นะครับ นะครับ นี่พระหล่อเหมือนรูปหล่อทั่วไปนะพี่นะเทหล่อโบราณบางที มันจะมีอะไร กลวงๆด้านบนนะบางทีแร่ตะกรวดอะไรเนี่ยมันไหลไปอยู่ตรงหัวนะ อาจจะทำให้มันไม่ติดอะไรนะครับบางทีนะครับนี่นี่ก็มีนะครับนี่ ที่เขาเรียกว่าตกทรงตกทรายตกแร่อะไรประมาณนั้นนะพี่นะครับนี่ นี่ขอบข้างนะพี่นะเป็นบล็อกประกบนะครับนี่ฮะดูด้านหลังนะพี่นะ ดูฮะโลหะนะครับโอ้โหนี่พี่ นะครับ พระชัยหลวงพ่อสุดนะครับ แต่จังหวัดไม่รู้ว่าจังหวัดไหนนะพี่นะเกจิทางใต้เนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะครับนี่แต่เทช่อด้านล่างนะพี่นะนี่ โลหะก็จะไหลออกไปนะครับนี่ ลักษณะการก็เทช่อแล้วบางที น่าจะเป็นการหักช่อออกเลยนะครับนี่ไม่มีแทงตะไบนะครับคือบางทีช่อมันพอดีหักนะครับ ช่อเล็กนะครับหักโป๊ะมันหักเลยนะครับบางทีนะครับนี่ พิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นะครับ พระชัยหลวงพ่อสุดนะครับนะครับนี่ อ่าโอเคชอบใจทักทายสอบถามราคามา องค์ต่อไปครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นปืนแตกนะพี่นะนี่ องค์นี้สวยนะครับ ส่วนตัวผมว่าถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่ว่าสวยนะครับนะครับ รุ่นปืนแตกนี่ก็มีหลายพิมพ์นะน่าจะสิบสามหรือสิบแปดพิมพ์นี่แหละพี่นะนะครับนี่องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ว่าผมดูแล้ว เรียกว่าดูง่ายแล้วกันนะครับตามภาษาเขาดูง่ายนะแต่ผมไม่รู้นะครับขายราคาแบ่งปันนะพี่นะ นะครับนี่ นะครับนี่ ดูนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ดูฮะ นี่ฮะดูแป๊บหนึ่งนะพี่นะ นะครับนี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นปืนแตกนะพี่นะ เป็นหนึ่งในน่าจะ สิบอะไรสิบแปดพิมพ์มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็มีหลายพิมพ์นะพี่นะนี่ นะครับ ปืนแตกนะครับ นะครับดูง่ายๆนะผมว่านะส่วนตัวผมว่าแบบนี้นะดูง่ายนะครับนี่ ดูครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นปืนแตกนะครับ น่าสะสมนะพี่นะนะครับนี่ฮะ นี่ฮะดูว่าตะกันเพราะว่าบางองค์ที่ว่าขึ้นอย่างเงี้ย โลหะจะเป็นโลหะเก่านะพี่นะ เพราะว่าผมเข้าใจว่าน่าจะมีการนำชนวนโลหะเก่านะครับ นะครับที่หลงเหลืออยู่ตามวัดนะครับอะไรเนี่ยมาผสมนะครับเป็นมวลสารนะครับ นี่ครับดูฮะ อันนี้ผมลองลองแทะออกมั่งนะพี่นะครับมันเป็นกาวหยอดนะครับ พระอันอยู่ในเลี่ยมอยู่ในตลับนะพี่นะเจ้าของอาจจะหยอดกาวนะครับ กาวร้อนอะไรเนี่ยมันติดตามซอกนะพี่นะฝั่งนี้ผมแงะออกหน่อยนึงแต่ไม่หมดนะครับก็ทิ้งไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับนี่ นะครับดูคราบใครอย่างเงี้ยนะเป็นโลหะเก่านะพี่นะ นะครับ นี่ฮะ องค์นี้ก็เรียกว่า ส่วนตัวผมนะเนี่ยใช้ถึงจะพระไม่เก่าแต่ว่าโลหะมันเก่านะพี่นะ จะเรานำไป เรียกว่าศึกษานะครับประยุกต์ศึกษาดู โลหะนะพี่นะนะครับเรียกว่าโลดูโลหะนะคราบไคลเพราะว่าเป็นการเอานำโลหะเก่าชนวนเก่านะครับมาสร้างนะครับนี่ เพราะว่าชนวนเก่านะครับนี่พอเวลาหล่อนะมันจะขึ้นคราบไคลครับอย่างนี้นะพี่นะเนี่ย ประยุกต์ไปดูพระแบบโบราณเก่าๆได้นะพี่นะนี่นะครับจะเป็นมันเป็นสนิมเป็นโลหะอะไรอย่างเงี้ยเลยนะพี่นะ นี่ฮะถึงว่าองค์นี้จะไม่เก่าแต่ว่ามันได้โลหะเก่านะพี่นะ เราจะไปขยับไปดูพระยุคเก่าๆก็ได้รูปหล่อโบราณนะครับได้นะครับนี่ นะครับนำไปศึกษาได้นะครับส่วนตัวผมขออนุญาต บอกกล่าวอย่างนี้แล้วกันอาจจะไม่ถูกนะพี่นะผิดถูกพี่ๆดูลอง ลองดูแล้วกันด้วยนะอย่าอย่าเชื่อผมหมดเพราะว่าผมก็ยังไม่เก่งนะครับนะครับส่วนตัวผมก็ดูแค่ นำมาแบ่งปันนะพี่นะยังไม่เก่งนะครับไม่ถึงก็ขายการันตีใครนะราคาแบ่งปันอย่างเดียวเลยนะครับเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราเป็นมือเล็กแล้วนะครับอ่าซื้อมาขายไปนะครับนะเอาโอเคประมาณนี้นะครับ องค์ต่อไปครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะส่วนตัวผมดูเป็นพิมพ์ใหญ่นะ เนี่ยเป็นองค์แรกเลยครับเดินเข้าสนามนะครับดูๆเข้าไปเนี่ย โอ้โหถามปุ๊บจบเลยนะครับเหมือนพระที่ว่า นำมาศึกษาได้นะพี่นะพระนะครับ บางองค์อ่ะ บางทีเจ้าของก็อาจจะตีไม่แรงเท่าไหร่นะพี่นะนะครับแต่พระมันเนี่ยอย่างเงี้ยเรา บางทีองค์สวยๆเนี่ยอาจจะ ราคาอาจจะว่ากันนานหน่อยนะครับอย่างนี้ก็บางทีเจ้าของอาจจะ เห็นว่าชำรุดอาจจะแบ่งๆได้นะเนี่ยเราก็นำมาศึกษาได้นะพี่นะ ผมก็นำมาให้พี่ๆชมนะถ้าชอบก็ ทักทายสอบถามราคามาแบ่งปันกันไปนะครับนี่ นะครับเนื้อหามวลสารนะครับนี่ นะครับนี่สมเด็จเก่านะครับมีชำรุดนะพี่นะชำรุดตามภาพเลยนะครับตามตามที่เห็นเลยนะพี่นะเจ้าของเดิมซ่อมหยอดกาวร้อนไว้นะครับนี่กาวหยอดกาวไว้เดิมๆนะพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะ นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเก่านะครับ เรานำไปเป็นองค์ครูหรือว่าศึกษานะ เป็นสเต็ปที่ว่าเราจะก้าว ขยับขึ้นไปนะครับ นี่ครับนะครับ ผมดูดีนะองค์นี้นะแต่ว่าสภาพสึกหน่อยนะครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำนะถ้าจะเล่น ตีกันจริงๆเนี่ยผมก็ตีวัดระฆังแล้วพี่นะแต่ว่าน่าสึกหน่อยนะครับนี่ราคาแบ่งปันกันนะครับนี่ นี่ฮะเม็ดดำเม็ดแดงนะพี่นะก็ถือว่าไม่บางนะพี่นะสภาพใช้นะครับแต่ก็ถือยังมีความหนาอยู่นะครับแต่ว่าน่าจะสึกนิดนึงนะครับนี่ นะครับ ส่วนตัวผมดู ไม่พิมพ์ใหญ่ก็พิมพ์เจดีนะพี่นะเนี่ยครับ อาจจะเป็นพิมพ์เจดีก็ได้นะส่วนตัวผมก็นี่แหละ เห็นแวบแรกผมก็ดูน่าจะเจดีแหละนะครับแต่ตีเผื่อนะพี่ๆนะ นะครับนี่อาจจะเป็นพิมพ์เจดีนะครับ ตีเผื่อไว้อาจจะเป็นพิมพ์ใหญ่เพราะว่าพิมพ์ใหญ่นี่ก็ นะครับ พิมพ์ใหญ่ก็มีหลายทรงเจดีก็มีหลายทรงนะพี่นะนะครับนี่ ดูครับนะครับ ยังมีมิติให้เห็นให้ศึกษาอยู่นะพี่นะ ชอบเนื้อหาก็นำไปศึกษาได้นะครับแบ่งปันกันไปนะครับ อ่าโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าลีลานะครับเนื้อ ชิ้นเขียวมั้งนะพี่นะนะครับขึ้นไข่งี้นะครับพระกุนะพี่นะ นะครับดูพิมพ์ทรงนะพี่นะ บ้านๆหิ่งๆเลยนะครับ นี่ครับ ลีลานะครับ ชิ้นเขียวนะพี่นะ พระกรุนะพี่นะดูว่าความเดิมนะพี่นะนี่ฮะ ชิ้นเขียวนะขึ้นไข่ธรรมชาติเลยนะพี่นะนี่ ผิวหิ่งๆจริงๆนะพี่นะนี่ฮะ นำมาแบ่งปันพี่ๆนะ พระบางอย่างบางอย่างเงี้ยเราไม่รู้ราคานะพี่นะบางทีก็ซื้อมาอาจจะไม่แพงเท่าไหร่แต่ว่าราคาเล่นหาเนี่ยอาจจะหลักหมื่นก็มีนะพี่นะนะครับแต่ว่าเราไม่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่แม่นพิมพ์ไม่แม่นกรุนะพี่นะก็ ราคาเอาที่ว่าเออ ดูแล้วน่าจะเป็นไปได้นะผมถึงได้ เช่าหาบูชามานะครับองค์บางองค์เนี่ย เออบางทีลูกค้าก็ราคาแบ่งๆกันมานะขายเหมือนผมนะบางทีขายไม่รู้ที่อย่างเงี้ยนะนะครับนี่แต่ธรรมชาติอย่างเงี้ยพระฟอร์มพระเงี้ย นะครับดูดีเลยนะส่วนตัวผมนะครับนะครับ นี่ครับ ลีลาเนื้อชินนะพี่นะ แล้วแล้วแต่พี่นะครับที่จะตีนะบางทีพี่อาจเห็นแวบเดียวก็รู้แล้วว่ากุไหนนะครับนี่ นะครับ นะครับนี่ นะครับพระสุในชินนี่ก็มีหลายแตกหลายกลีหลายกลุ่มหลายพิมพ์นะหลายจังหวัดนะพี่นะ พี่ๆที่เล่นเนื้อชินก็น่าจะ เห็นหน้าพอจะพอจะทราบละนะครับ นี่ราคาแบ่งปันกันนะครับทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะครับนะครับลีลาเนื้อชินนะครับ นี่ครับ อ่ะโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับนี่ ชอบมากเลยนะครับแต่สภาพสึกยังไงก็ต้องเอามานะครับนี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์กลางนะพี่นะส่วนตัวผมดูเป็นพิมพ์กลางนะครับ มีชำรุดมากนะพี่นะพระหิ่งๆนะครับนี่ เนื้อว่านนะครับเรียกว่าผงคุกลักนั่นแหละนะครับตระกูลผงคุกลักนะครับนี่ สภาพเหลือแค่นี้นะพี่นะนะครับ นะครับถึงจะเหลือแค่ไหนก็พิมพ์เห็นพิมพ์ทรงผมก็เอามาแล้วนะ ชอบเพราะว่าชอบนะครับภาพทุกอย่างเนี่ย มีคุณค่าในตัวอยู่แล้วนะพี่นะถึงจะหักชำรุดนะฮะอย่างนี้ก็ถือว่าไม่หักเยอะนะพี่นะบางองค์นี่หักเยอะไปเติมเนื้ออะไรก็มีนะพี่นะนี่พิมพ์ทรงยังพอให้เห็นเลยนะองค์นี้นะครับเนี่ย แต่กระเทาะตรงนี้แค่นั้นเองนะครับนี่ดูครับพระหิ่งๆนะพี่นะความเก่านะปิดตาหลวงพ่อแก้วนะส่วนตัวผมตูตีเป็นหลวงพ่อแก้วนะพี่นะนะครับ อาจจะเป็นพิมพ์กลางหลังแบบนะครับนี่ นะครับดูฮะ เนี่ยครับดูฮะว่านนะครับนะครับนี่ฮะตระกูลนะเขาเรียกว่าว่านคุกลักผงคุกลักนะพี่นะนี่ฮะหลังแบบนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะ นี่ฮะเนื้อแห้งๆเลยนะพี่นะ ดูฮะนี่ นี่ฮะดูฮะนี่ฮะดูครับ แห้งๆเลยนะพี่นะนะครับนี่ ดู เหมือนส่องเองเลยนะพี่นะนี่ ปิดตานะส่วนตัวผมตีหลวงพ่อแก้วนะพี่นะผิดพลาดประการใดขออภัยล่วงหน้าแล้วกันนะครับ นะครับ ตีตามความเข้าใจนะบางทีอาจจะเข้าใจผิดนะเพราะว่าผมก็ยังไม่เก่งนะตีเอาเป็นแนวทางแล้วกันนะครับพี่ๆก็ ดูแล้วกันถ้าชอบทุกทักทายสอบถามราคามาได้นะครับ นะครับนี่ นะครับดูผงคุกลักนะครับหลังแบบนะพี่นะนี่ครับ เห็นไหมนะครับ นี่ครับอ๋อ ชอบใจทักทายสอบถามราคามาเลยนะครับนี่ สภาพยังโอเคเลยนะครับนี่ นะครับอย่างนี้ครับราคาครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับเบาหวิวเลยนะครับ นะครับนี่ นะครับบางองค์บางอย่างเนี่ยพี่ๆดูเป็นอาจจะซื้อไม่ทันเนี่ยบางทีไปซื้อนี่ มือใหญ่ๆมือเซียนๆที่ก็ขายเป็นหน่อยนะเขาก็ไม่ได้ขายรับประกันหรอกพี่นะเพราะว่าเขาก็ขายจบเหมือนผมเนี่ยแต่เราก็เขาก็ตีคนละราคาเลยนะพี่บอกตามตรงนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ขายถึงราคาแบ่งปันเนี่ยเขาไม่ไม่ได้เปิดราคาแบบ เบาๆอย่างผมหรอกเพราะว่ามันเป็นความรู้ของเขานะเขากล้าเปิดนะครับเพราะว่าพระบางทุกอย่างมีกล้าเปิดอยู่แล้วนะครับถ้ามีคนกล้าสวนก็จบกันได้นะครับ นะครับแล้วแต่นะครับความพอใจนะครับทั้งสองฝ่ายแค่นั้นเองนะครับองค์ต่อไปครับเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับองค์นี้ น่าจะเป็นพิมพ์เล็กหรือเปล่านะครับนี่ นะครับนี่ดูพี่นะ เนื้อผง ตระกูลผงฮุกลักนะผงล้วนนะครับนะครับ เขาว่ากันมีเนื้อเทียนก็มีนะครับเนื้ออะไรเยอะเนื้อผงพุทธคุณก็มีนะพี่นะปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับนี่ ดูนะพี่นะนี่ฮะหลังจะเบี้ยเป็นแม่พิมพ์หน้าเดียวนะพี่นะนี่ครับรอยมีนิ้วมือเห็นชัดเจนอยู่ นะครับดูนะครับ นี่ครับ ดูว่าองค์นี้จะแก่ว่านหรือเปล่านะน่าจะแก่ว่านนะจะเรียกว่าแก่ผงแก่ว่านนะครับนี่ ดูฮะตรงศอกนี่มีเนื้อเกินนะพี่นะนี่ เห็นไหม ตรงนี้มีเนื้อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพิมพ์พี่เห็นไหม ซอกแขนนั่นตรงเนี้ยนะครับก็มีเนื้อเกินขึ้นมานิดนึงนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมพี่นะครับแล้วฝั่งนี้ก็นี่นี่ตรงนี้นูนนะครับนี่มีเนื้อเกินเหมือนกันนะครับ ดูครับนะครับ พอพอที่ว่าพอจะรู้มั่งไม่รู้มั่งนะครับบางบางอย่างรู้ก็บอกว่ารู้บางอย่าง ไม่รู้ก็คือบอกตรงเลยไม่รู้นะครับ นะครับ บางทีไม่ต้องมานั่ง อะไรอะ ทำเป็น อันนั้นก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้มันก็เกินไปนะพี่นะพระบางอย่างนะครับ แต่ว่าพี่ๆก็ดูเอานะครับดูเอาจบเอาแล้วกันนะครับบางอย่าง ผมก็คือรู้ก็บอกรู้ก็บอกตามตรงเลยนะครับ ดูดีไม่ดีพี่ๆดูเอานะครับราคาแบ่งปันนะพี่นะบอกกันอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ ไม่ต้องมาทำเป็น innocent อะไรเยอะแยะนะพี่นะนะครับราคาแบ่งปันกันเลยนะครับดูให้ชอบชมถูกใจถามไถ่ราคามานะครับนี่นะครับปิดตาหลวง ปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็น พระหล่อนะครับคล้ายๆพิมพ์หลวงปู่ศุขนะครับหรือว่าจะเป็นเกจิทางอื่นล้อพิมพ์ปู่ศุขก็ไม่แน่ใจนะพี่นะนี่ครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับเก่านะพี่นะ นะครับนี่เนื้อแบบโซนหลวงปู่ศุขระฆังหลังค้อนหลวงพ่อโบ้ยอะไรยุคเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ เนี่ยพิมพ์ทรงแบบคล้ายๆหลวงปู่ศุขนะครับ แต่ไม่รู้ออกวันไหนนะพี่นะหรือว่าเกจิจะล้อพิมพ์หรือเปล่านะหรือจะเป็นหลวงปู่ศุขพิมพ์โบราณก็ไม่แน่นะพี่นะนี่ หล่อเก่าเลยดูนะพี่นะนี่ครับดูครับคล้ายๆแบบเป็นพิมพ์รัศมีนะ นะครับพิมพ์พิมพ์อย่างนี้ก็วัดอนงอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะพี่นะนะครับ คล้ายๆพิมพ์หลวงปู่ศุขนะครับนะครับ นี่ฮะเนื้อจะออกเนี่ยนะครับ ส่วนตัวผมก็ดูนะ ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นทองผสมนั่นแหละนะพี่นะเนี่ยแต่ว่าคราบไคลคราบยางเนี่ยเนี่ยความเก่านะพี่นะเนี่ยเราใช้ดูกันตรงนี้นะพี่นะนี่ฮะ ธรรมชาติผิวนะครับนี่ บางอย่างนะครับนี่มันบ่งบอกได้นะครับนี่ตัดเดิมนะครับพระหนาตึเลยนะครับหล่อโบราณนะครับ นี่ฮะดูฮะ ตรงนี้น่าจะโดนครีมนะ ผมเข้าใจว่าน่าจะโดนครีมเวลาพระเขาหล่อเสร็จเขาจะมีครีมจับแล้วก็มีการจับเข้าเครื่องแทงตะไบอะไรประมาณนี้นะพี่นะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ว่าเราใช้ดูกันได้นะครับเนี่ยเพราะพระเขาหล่อมาเนี่ยจะมีแต่งตะไบตบแต่งข้างนะครับ นะครับจากการหล่อเสร็จนะครับ ว่าพระบางอย่างเขา เขาเรียกว่าเอ่อตั้งใจสร้างนะพี่นะไม่ใช่ว่าทำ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 สักแต่ทำลวกๆนะนะครับคือเขาตั้งใจทำนะครับนะครับนี่ ตั้งใจทำตั้งใจปลุกเสกนะพระเกจิยุคเก่าๆเนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบ สักแต่ว่าทำไปเรื่อยๆนะ นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นะครับคล้ายๆพิมพ์รูปสุขนะครับพิมพ์ประภามณฑลอาจจะเป็นฐานตะแกรงฐานเรียกฐานอะไรนี่แหละนะพี่นะพระค่อนข้างหนานะครับนี่ นะครับชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ โอเคมาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะพี่นะ เป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญกงจักรนะครับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์หูเดียวนะพี่นะ แต่อาจจะเป็นยุคหลังนะพี่นะอาจจะเป็นประมาณ ศูนย์เก้านะครับไม่แน่ใจนะพี่นะอาจจะเป็นศูนย์เก้าหรือว่าหลังนั้นหรือว่าก่อนนั้นก็ไม่แน่ใจนะพี่นะนี่ สภาพสวยนะครับพอสวยแล้วกันพี่นะสภาพใช้หน่อยนะครับนี่ ผิวพรรณอะไรธรรมชาตินะครับดูดีนะครับผลตัวผมดูเขาท่านะครับ นะพระฟอร์มดีนะครับนี่ฮะดูฮะ นี่ฮะดูเขาตัดเขาจะตัดเยื้องนะครับบล็อกอะไรเนี่ยธรรมชาตินะพี่นะ เนี่ยดูฮะตัวหนังสือคมชัดนะครับ ดูครับผิวนะครับนี่เส้นอะไรลายๆลางๆเนี่ยดำพื้นผิวเนี่ยธรรมชาติเลยนะครับพี่นะนี่ฮะดูฮะ นี่ฮะแต่จะเป็นปีไหนแค่นั้นนะผมผมยังไม่ ไม่แม่นเรื่องปีพิมพ์ทรงอะไรประมาณนั้นนะพี่นะผมอาศัยดูธรรมชาติการ สร้างอะไรประมาณนั้นนะพี่นะนะครับ เคแท้พี่ๆดูเอานะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับประมาณนี้นะครับดูครับหูมันจะเป็นปิ้นธรรมชาตินะพี่นะนี่ฮะ หูปิ้นนะครับนี่นะครับ ผิวตึงนะครับ ขอบตัดดีนะครับนี่เห็นไหม นะครับ ขอบตัดไม่มีเส้นซ้อนนะครับนี่ตัดนะครับพระอาจสภาพขาดการใช้มาบ้างนะครับนะครับราคาแบ่งปันเบาๆนะพี่นะนี่ นะดูคลีบนะครับมีคลีบ ปริ้นธรรมชาตินะครับนี่การปั๊มนะครับนี่ นะครับ สภาพใช้นะครับ ใช้ธรรมชาติดูนะครับนี่ นะครับ ดูดีนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับเหรียญหลวงพ่อกล้องเอ้ยโมชั่มวัดตะกล้องนะครับ พิมพ์หูเดียวนะพิมพ์นิยมนะครับ น่าจะปีศูนย์เก้านะครับ ประมาณนั้นนะครับเป็นนะ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด subscribe ให้น้องหน่อยแล้วกันนะครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์ add ไลน์เข้ามาครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์ด้วยกันนะครับ ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ก็ขอกราบขอบคุณ พี่ๆทุกท่านนะที่ติดตามรับชมจบและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะในที่เขียนมาได้นะครับ ขาดไม่ได้เลยคือบรรดาพี่ๆ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายนะครับ ที่อุดหนุนผมเรื่อยมา ผม watraachsiih คนนี้ก็ขอกราบขอบคุณอย่างไว้อย่างไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่างสูงนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่อุดหนุน นะครับ เป็นกำลังใจนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ